สวัสดีครับ เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ พอถึงเวลาต้องเอารถเข้าศูนย์ที่ไรเนี่ย ไม่รู้จะไปที่ไหนดี วันนี้เราจะมาเจาะลึกเครือข่ายศูนย์บริการของ TOYOTA กันแบบหมดเปลือกเลย โดยจะเริ่มจากตัวอย่างสาขาหนึ่งที่ข้อมูลก็ครบถ้วนมากๆเลยครับ ผมว่านะ เจ้าของรถ TOYOTA หลายคนต้องเคยถามตัวเองแบบนี้แน่ ๆ แล้วการจะหาข้อมูลที่มันครบครบจบในที่เดียวเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ข้อมูลที่เราจะมาดูกันในวันนี้จะช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเยอะเลย เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเจาะลึกกันที่ศูนย์บริการ TOYOTA สาขาเกษตรนวมินทร์กันก่อนเลย ที่นี่เนี่ยเป็นกรณีศึกษาที่ดีเยี่ยมเลยครับ เพราะข้อมูลเขาแน่นมากจริง ๆ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามารู้จักชื่อที่เป็นทางการของเขากันก่อน ศูนย์นี้เนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัท TOYOTA บัสจำกัด สาขาเกษตรนวมินทร์ เอ๊ะ แล้วทำไมต้องรู้ชื่อผู้แทนจำหน่ายด้วยล่ะ ก็เพราะว่าเวลาเราจะจองคิว หรือตามงานซ่อมเนี่ย จะได้ติดต่อได้ถูกที่ไงครับ ไม่สับสน ส่วนที่ตั้งนะครับ หาไม่ยากเลย ศูนย์นี้เขาอยู่ที่เลขที่ 2 ถนนประเสริฐมนูกิจ หรือก็คือถนนเกษตรนวมินทร์ที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นแหละครับ อยู่ในย่านเสนานิคม เขตจตุจักรนี้เอง ทีนี้มาดูข้อมูลติดต่อที่สำคัญมากๆกันบ้าง จะเห็นว่าเขาแยกเบอร์ฝ่ายขายกับบริการออกจาก call center ชัดเจนเลย ซึ่งแบบนี้ดีมากเลยนะครับ เพราะเวลาเรามีเรื่องด่วนๆเนี่ยไม่ต้องไปรอสายนาน แล้วก็ยังมีเว็บไซต์ให้เราเข้าไปดูโปรโมชั่นหรือข้อมูลอื่นๆ เพิ่มเติมได้ด้วย โอ้โห แล้วจุดที่ผมว่าน่าสนใจมากๆของที่นี่เลยนะ ก็คือเวลาทำการนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นโชว์รูม ศูนย์บริการทั่วไป หรือแม้แต่ศูนย์ซ่อมตัวถังกับสี ทุกแผนกเปิดเวลาเดียวกันเป๊ะๆเลย คือตั้งแต่6โมงครึ่งเช้า ยาวไปจนถึง1ทุ่มตรง แถมยังเปิดทุกวันอีกต่างหาก คือสะดวกสุดๆ ไปเลยครับ เอาล่ะครับ พอรู้ข้อมูลเบื้องต้นกันแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะไปที่นั่นยังไงล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางกันแบบ step by step เลย เส้นทางไม่ซับซ้อนเลยครับ ง่ายมาก ลองนึกภาพตามนะครับ เราเริ่มจากถนนพหลโยธิน แถวแถว BTS มอเกษตร แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนประเสริฐมนูกิจตรงแยกเกษตรเลย จากนั้นขับตรงมาเรื่อยๆ แป๊บเดียวก็จะเห็นศูนย์อยู่ทางขวามือแล้ว แต่อย่าเพิ่งเลี้ยวละครับ เราต้องขับเลยไปอีกหน่อยเพื่อไปกลับรถใต้สะพานข้างหน้า พอกลับรถมาปุ๊บขับผ่านซอยประเสริฐมนูกิจ 2 ก็เตรียมชิดซ้ายเข้าศูนย์ได้เลยครับ ง่ายนิดเดียว โอเค หลังจากที่เราเจาะลึกสาขาเกษตรนวมินทร์กันไปแล้ว คราวนี้เรามาขยายภาพให้มันใหญ่ขึ้นกันดีกว่า มาดูกันครับว่าเครือข่ายบริการของ TOYOTA ทั่วประเทศไทยเนี่ย มันครอบคลุมขนาดไหน แน่นอนครับว่า TOYOTA นี่ไม่ได้มีแค่สาขาเดียว แต่ที่มันน่าทึ่งก็คือเครือข่ายของเขาเนี่ยครอบคลุมไปทั่วทุกภาคของประเทศจริง ๆ ครับ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดครับ TOYOTA เขาแบ่งพื้นที่บริการออกเป็น 7 โซนหลักทั่วประเทศไทยเลย ตั้งแต่กรุงเทพปริมณฑลไปจนถึงเหนือใต้ออกตก คือเรียกได้ว่าไม่ว่าจะขับรถไปเที่ยวที่ไหนก็อุ่นใจได้เลย เรามาเริ่มที่กรุงเทพกับปริมณฑลกันก่อน ก็มีสาขากระจายอยู่ทั่วเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนรามอินทรา พระราม2แล้วก็ยังมีเพชรเกษม 88 บางนา ดอนเมือง ลาดพร้าว โอ้โห นี่แค่ตัวอย่างนะครับ ยังมีอีกเยอะเลย ขยับออกมาที่ภาคกลางกับภาคตะวันตก ก็มีศูนย์บริการในจังหวัดสำคัญสำคัญครบถ้วนเหมือนกันครับ ทั้งที่อยุธยา นครปฐม ราชบุรี สุพรรณบุรี แล้วก็กาญจนบุรี เดินทางต่อไปทางภาคตะวันออกกันบ้าง ซึ่งเป็นแหล่งอุตสาหกรรมและเมืองท่องเที่ยวสำคัญ ก็มีศูนย์บริการรองรับอย่างทั่วถึงครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ปราจีนบุรี หรือสระแก้ว สำหรับภาคอีสาน ซึ่งเป็นภาคที่ใหญ่ที่สุด ก็มีเครือข่ายที่แข็งแกร่งไม่แพ้กันเลยครับ ครอบคลุมจังหวัดใหญ่อย่างนครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี อุบลราชธานี ไปจนถึงบุรีรัมย์เลยครับ ขึ้นเหนือไปก็มีศูนย์บริการในเมืองหลักๆ พร้อมให้บริการเหมือนกันครับ ตั้งแต่เชียงราย เชียงราย พิษณุโลก นครสวรรค์ และลำปาง และสุดท้ายลงไปที่ภาคใต้ ก็มีศูนย์บริการรองรับในเมืองท่องเที่ยว และเมืองเศรษฐกิจสำคัญครบถ้วนครับ ทั้งสงขลา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และกระบี่ครับ หลังจากที่เราได้เห็นภาพรวมเครือข่ายที่มันกว้างขวางมากๆกันไปแล้ว แต่รู้ไหมครับว่าข้อมูลที่ดีที่สุดที่จะทำให้เรื่องนี้มันสมบูรณ์แบบได้เนี่ย ก็คือเสียงจากผู้ใช้งานจริงอย่างเราๆนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนเคยมีประสบการณ์ใช้บริการที่ศูนย์ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหประทับใจสุดๆ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่อยากให้เขาปรับปรุง ลองมาแชร์กันในคอมเมนต์หน่อยนะครับ ผมเชื่อว่าข้อมูลของทุกคนเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ คนอื่นที่กำลังหาข้อมูลอยู่มากๆ เลยค่ะ สุดท้ายนี้เลยอยากจะชวนคุยทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นที่สาขาเกษตร-นวมินทร์หรือสาขาอื่นๆ ทั่วประเทศ ประสบการณ์ที่แต่ละท่านได้รับเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ การแบ่งปันเรื่องราวของทุกคนอาจจะกลายเป็นข้อมูลที่ดีที่สุดสำหรับชุมชนคนใช้รถของเราต่อไปก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ